ไม่น่าเชื่อว่าน้องฮักแพงจะโพสต์แบบนี้ เนื่องในนะคะ ครบรอบ สิบเจ็ด ปีวันเกิดของตัวเองค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
อ่ะสาวไอนะคะ ขออนุญาตอ่านสุพีสุน้องฟังเลยเด้อ น้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ เพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้ ลงในเพจ Facebook ส่วนตัวของตัวเอง Happy Birthday นะคะ สิบเจ็ด ปี สุขสันต์วันเกิดนะ เราเอง ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปี
อืม
เราก็ยังมีตัวเราเองอยู่เคียงข้างเสมอ เป็นปีที่มีความสุขมากๆ ก้าวผ่านช่วงเวลาทุกอย่างก่อนหน้านี้ มาก็เก่งมากแล้วนะ ขอให้มีรอยยิ้ม มีสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง และสมหวังในทุกๆเรื่องนะ เธอเก่งมากแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งตลอดเวลาอีกต่อไป ขอบคุณพ่อโจ แม่นุช พ่อหน่อย พ่อนนท์ แม่บี มีเอ ครูปอ ครูเต้ย และผู้บริหารวงสาวน้อยทุกๆคนนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้มายืนตรงนี้ ได้รู้จักผู้คนหลากหลายใน ได้ชีวิตใหม่
ค่ะ
ได้ทำในสิ่งที่หนูรัก ขอบคุณจากใจของเด็กน้อยคนนี้ค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ้านฮักของหนูนะคะ ที่ดูแล support ลูกสาวคนนี้อยู่เสมอ อยู่เคียงข้างลูกในทุกสถานการณ์ คอยเป็นกำลังใจ เป็นสะพานให้หนูได้เดินตามฝันทีละก้าว ขอบคุณพ่ออาทิตย์ แม่ติ๋ม พี่แบงค์ พี่ไอซ์ พ่อครู แม่ครู พี่ๆแดนเซอร์นะคะ ที่คอยดูแลหนูมาตลอด บอกสอนในสิ่งที่ดีไม่เคยทิ้งน้อง สุดท้ายแล้วหนูอยากให้รางวัลตัวเอง วงเล็บ หนูจะมอบเสียงเพลง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และจะพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นของขวัญปีนี้ค่ะ แล้วก็อิโมจิหัวใจ แฮชแท็ก ฮักแพง แฮชแท็ก สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฮชแท็ก สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องคะ
อ่า นี่ก็เป็นแคปชั่นของน้องฮักแพงก่อนที่จะแบบมีการโพสต์ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็คือพิเศษมากๆ
อืม
หลายคนก็รอติดตามว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็หลังจากที่โพสต์ออกไปเนาะ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านมาคอมเมนต์ให้พี่ประเดี๋ยวจะเป็นแม่ติ๋ม อ่า
อืม
กุสุมาก็บอกว่าฮักเดอร์ลูก อ่าบ่บอกหลายมีความสุขเขามีเอมมี่
อืม
เอมมิกา แล้วก็คนฮักลูกทุ่งชาแนล อ่ะ คนบ้านลูกทุ่ง
อืม
แล้วก็มีหลายท่านนะคะมา Happy Birthday น้องฮักแพงเยอะนะ
ใช่
พี่ชมพู่
ใช่น้องก็มาตอบกลับด้วยนะ
ใช่ พี่ชมพู่ก็คือศิลปินหลายๆท่านที่อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละ มา Happy Birthday น้องฮักแพง แล้วหลังจากที่น้องโพสต์นี้ออกไปเนาะก็ มีโพสต์ต่อจากโพสต์นี้ก็คือเป็นโพสต์สำหรับของขวัญวันเกิดครบรอบ สิบเจ็ด ปีของน้องฮักแพงค่ะ
อืม น้องฮักแพงค่ะพี่น้องค่ะได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ นี่คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิต
อ่า
อ
เนี่ยโพืสต์แดงๆให้
ม
เอฟ ซี ดูหน่อยนิดนึงนะคะก็คือโพสต์นี้นะคะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ
โพสต์สีแดงๆนี่คือ
คนนี้สีแดงนี้จะ
ตอนแรก อ่า
อืม ใส่สีแดงเลยได้พี่น้อง
แมน ตอนแรกเห็นกันอหย่างเนาะของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดไปส่องคอมเมนต์ก็คือแบบมีแต่คนยินดีนำ
อืม อืม
อืม
อืม สำหรับคอมเมนต์ อืม มีแต่คนดีใจนะคะ มีแต่ดีใจกับลูกเท่านั้นเนาะ เก่งที่สุด
ใช่
เลิศมากลูก ขอให้หนูปังๆนะลูก ทำให้เต็มที่นี่คือรางวัลที่พ่อหน่อยมอบให้ลูก อ่า รางวัลพ่อหน่อยมอบให้
ใช
รางวัลอย่างซะเนย
่ ก็คือในวันเกิดน้องฮักแพงพ่อหน่อยก็ได้มีการออกมาพูดนั่นแหละว่า มีจะเพิ่มโชว์ให้น้อง แล้วก็จะมีการอาจจะอนาคตอีกไม่นานก็จะมีการแบบสามารถรับงานเดี่ยวได้
อืม
มีแดนพร้อมอะไรพร้อม อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญที่สุดยอดมากๆ
อืม อืม เด็กคนนึงเนาะ
ใช่
อายุครบรอบ สิบเจ็ด ปี ของขวัญจากเฮียหน่อย คือจะบอกว่าตอนนี้น้องฮักแพงอยู่ที่ว่าเนาะ
อ่า
เป็นกระแส
กระแสดีอีหลีค่ะในตอนนี้
ดีกำลังให้การตอบรับดีมาก
ใช่
ยิ่งเปิดตัวกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเปิดตัวมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นกระแสเหมือนกัน
ค่ะ
โด่งดังเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยเนี่ยแหละเพิ่นมีศิลปินที่มีบทบาทแล้วก็เนี่ยแหละความสามารถใช
เฮ็ดได้สู่บทบาทความสามารถคือเฮียน้อยเคยออกมาชื่นชมนั่นแหละค่ะ
่ อืม
แม่ฮักบ้านฮักหลายๆคนก็แบบเออโอกาสดีๆที่สุดของขวัญที่ภูมิใจในตัวลูก ความอดทนความพยายามความมานะ ความหนักแน่นในตัวเราผู้ใหญ่มองเห็นลูกอ่าเดินตามฝันไปเรื่อยๆ
อืม
ความฝันคนเราไม่มีวันสิ้นสุดหรอก แต่อยู่ในแต่ละช่วงวัยนะคะ ที่จะใฝ่ฝันไม่เหมือนกัน พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
อืม
เราต้องรู้จักปรับแปลงสถานการณ์เสมอ เออ อย่าไปใฝ่สูง อย่าฝันสูง ก็ประมาณนี้
อืม สาวเนย
อืม
สาวไอวา คือน้องฮักแพงครบเครื่อง
จริง
ครบเครื่องแล้วก็เนี่ยเฮียหน่อยจะให้เป็นศิลปินเดี่ยว แล้วต้องมั่นใจในโตน้องฮักแพงมากระดับหนึ่ง
ใช่
เออ ความสามารถน้องเนี่ยเฮียหน่อยเห็นแววแล้ว มั่นใจแล้วว่าน้องเนี่ยสามารถเป็นศิลปินเดี่ยวได้ ถึง
ถึงกล้าที่จะพูดแบบนี้ออกมา
ให้น้องเนี่ยใช่ถึงจะใช่พี่น้องคะ
อ่าเพราะว่ายังไงล่ะ ศิลปินเดียวเนาะมันบ่ได้เฮ็ดแค่มันต้อง entertain นำ
ใช
ทั้งเต้นทั้งร้อง
่ ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ่า
จะได้เป็นศิลปินเดี่ยวน่ะ
ใช่ ไม่ใช่ง่าย
แม่น อันนี้แสดงว่าเราเห็นในตัวน้อง น้องมีศักยภาพ มีการพัฒนาตัวเองเนาะมี
ๆอืม
เอฟ ซี นะคะ รักแล้วก็เป็นให้มาให้กำลังใจน้องมากมาย และก็เป็นกำลังกำลังเป็นกระแส มีชื่อเสียงกำลังโด่งดังเนาะ
อ่ากำลังจะแบบเป็นเพชรเม็ดใหม่ของ
อืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว
ใช่
ที่ว่าเพิ่มโชว์เนาะพี่อ่าพี่ไอก็คือ ตอนแรกน้องได้แค่เพลงแบบเอินอายเอินอายในเดอร์
อืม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 
แล้วก็ได้ยินแว่วๆมาว่าจะเพิ่ม
อืม
เป็นอีกสามอ่าเพิ่มสองเป็นสาม
อืม
เพิ่มอีกสองเพลงเป็นสามเพลงก็คือจะได้อยู่หน้าเวทีนานกว่าเดิม
เป็นส อืม อืมอืม
อ่า
เห็นบ่อันบทบาทแทนพี่
อืมพี่หมิวนางยักษ์น้องฮักแพงก็ทำได้
นางยักษ์น่ะพี่มิวน่ะ ทำได้ เออ
อืม
คือน้องมีการพัฒนาอย่างที่ว่าแหละเก่ง
อืม
อ่า แทนพี่หมิวน้องก็แทนได้ร้องได้
ใช
แล้วทำอ่อกมาได้ดีด้วยพี่น้อง
นั่นแหละก็หลายๆคนก็บอกนี่คือความอดทนความมุมานะของน้อง
อืม ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ก็คือดีใจว่าสันพี่น้องได้แบบหัวฮักแพงสิได้แบบ เป็นศิลปินเดี่ยว หรือว่าของขวัญที่ดีที่สุดเพราะว่าน้องยังไม่โพสต์อะไรนะ
อืม
น้องโพสต์แค่ว่านี่คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิต อ่าเฮากับไปตามสืบตามสาวมาเฮากับพ่อสิรู้
อืม แม่นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง <laughs> อา
อ่ามาเว้าสู่น้องฟัง อ่า
ติดตามนะคะ ช่องอีสานขับข่าวกับมักหมอลำนิวไว้เนี่ยล่ะสิได้บ่พลาดอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ อ่า
อ่า
ของศิลปินหลายๆท่าน
ใช่นะคะ
ค่ะ
ในวงการหมอลำนะคะ สาวไอกับสาวเนยเนี่ยฟ้าวมาแจ้งสู่พี่สู่น้องฟังก่อนไผค่ะ
แม่นค่ะ
อืม อย่างน้องฮักแพงเนี่ย อย่างที่ว่าแหละ คือตัวน้องเองเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดเต็มปากว่าน้องได้ของขวัญอะไรเนาะ
อืม
สาวไอกับสาวเนยเนี่ยก็ไปตามสืบ
อืม ตามสืบหาคลิปนู่นนั่นนี่มาแล้วก็ฟังคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละแล้วก็
อืมอืม
Happy Birthday ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ Happy Birthday ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ ขอให้น้องฮักแพงนะคะ เติบโตเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ แล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับรักนะคะ ไป แล้วก็ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหน
ค่ะ
มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจแบบล้นหน้าเวทีทุกงานเลยค่ะพี่น้องคะอ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ
ค่ะ
สาวไอกับ
สาวเนยค่ะ
สาวเนยอีสานคาบข่าวค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้าลืมบัตร